แต่พี่เหวินเหยียนก็ไปกินอาหารเย็นกับผู้ชายคนอื่น โดยทิ้งพี่เอาไว้อยู่ที่เนี่ย นี่ดูสิ พี่เหวินเหยียนมีพี่อยู่แล้วแท้ๆแต่เธอก็ดูเหมือนยังไม่ชัดเจนกับเจ้าหนิงชุน ทำเกินไปแล้วจริงๆ เหมือนเจินปวดใจแทนพี่เลย พี่เขย อ๋อ เธอก็คือเจิ้งหมินเจินสินะ พี่หมายความว่ายังไง ขอโทษทีนะ ครั้งที่แล้วฉันจำเธอไม่ได้ แต่ครั้งเนี้ย ฉันจำได้ดีเลยล่ะ อาย แก้วมันลื่น ฉันเลยทำหล่น แย่จังอ่ะ อยากให้ผมแนะนำร้านซักรีดที่รับทำความสะอาดเสื้อผ้าหรูหราโดยเฉพาะไหม พี่ตั้งใจใช่ไหม คุณหนูเจิ้ง ถ้าคุณใส่ร้ายผมแบบเนี้ย ผมสามารถหาทนายมาฟ้องคุณในข้อหาหมิ่นประมาทได้ ใช่ไหม พี่ แต่ว่าถ้าเธอยอมบอกว่าเวินเหยียนอยู่ที่ไหน ฉันจะทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันจะบอกพี่เอง ถ้าฉันเข้าไปตอนเนี้ย จะทำให้เธอเข้าใจผิดว่าฉันไม่เชื่อใจเธอหรือเปล่า ฉันแค่ห่วงว่าเธอ อัน ช่วย หวนเหยียน ที่แท้เธอก็ถูกไอ้สารเลว เจ้าหนองขุนรังแก ที่รัก คุณเป็นอะไรไปนะ ไม่ต้องกลัว ผมจะส่งคุณไปที่ปลอดภัยก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาจัดการไอ้สารเลวนี่ เดี๋ยวก่อนหลี่เฉิงเฉียน อ้อ ถ้าไม่ให้บทเรียนแก แกก็คงไม่เข้าใจสินะ บอส ใช้ชื่อฉันไปเปิดห้องพัก VIP เดี๋ยวฉันจะตามไปนะ ค่ะ คุณลี่ ลี่เฉิงเฉียน แกรู้ได้ไงว่าพวกเราอยู่ที่นี่ แกทำฉันเสียเรื่องกี่ครั้งแล้ว แล้วแกคิดหรือว่าฉันจะปล่อยแกไปอ่ะ เป็นเจิ้งหมินเจินที่บอกฉัน เฮ้ยอะไรนะที่แท้เธอ อ๋อ ก็ชัดแล้วนี่ว่าตอนนี้เป็นฉันที่ไม่ปล่อยนายไป ฮัลโหล หาคนมาให้ฉันสองคน